ฮะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแกะกล่องสินค้านะครับ เป็นลำโพงนะครับลำโพง บลูทูธนะครับ ยี่ห้ออะไรวะ vivan vs สาม นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ สภาพกล่องเนาะเมื่อวานได้มาวันนี้วันที่ วันนี้น่าจะวันที่ สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ นะครับ ก็จ่าหน้าซองปกติเนาะไม่มีอะไรเสียหายนะ ก็ซองก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นถุงธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเราจะแกะแงะเลยนะนะครับให้พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เราเปิดเข้ามาเราก็จะเจอเนี่ยถุงดำๆเนี่ยเนาะแล้วก็มีแผ่นรองเมาส์ด้วยนะเนี่ยหมดแล้วนะครับ ถุงเขาก็อันนี้น่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์นะ ดำๆน่าจะเป็นของแถม ครับเขาแถมให้นะผมซื้อช่วงระหว่าง จะบอกว่าโปรก็ไม่โปรไงไม่รู้นะ เนี่ยฮะมีแผ่นรองนะ เป็น bubble นะครับเขาก็รองธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราแงะเข้าไปเลยเนาะ เนี่ย เปิดมานะครับ โอ้ เยี่ยมเลยนะ อันนี้ก็ฟอยล์นะครับ ธรรมดา นี่ฮะ บลูทูธ ห้าจุดสาม waterproof vivan นะครับ vs สาม ห้า วัตต์ นะครับ ก็ ตัวนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ ไม่มั่นใจว่าคืออะไร นะครับ น่าจะของแท้อยู่มั้ง ผมซื้อมาราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ก็ปกติมันจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ อ่ะโอเคนะครับ ใช้ นี่เป็นพลาสติกคลุมนะครับ มันยังไม่มีการแกะเนาะ นี่ แกะมามันก็จะมีไอ้เนี่ยอยู่เนาะ นี่เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะแล้ว แงะเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนหูหิ้ว นะครับ แล้วก็แงะ โอ้มันต้องเปิดอย่างนี้นะฮะ เปิดอย่างนี้นะฮะ ดูสิครับ ว้าว โอ้ มีบัตรรับประกันด้วยเฮ้ย นี่นี่ มีรับประกันแล้วก็ที่เหลือในกล่องก็ไม่มีอะไรนะ มีเท่านี้ นะครับนี่ก็กล่องเขา นะครับเดี๋ยววางก่อนเนาะ อันนี้เป็นกล่องเขานะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะ โอ้ เออ มีน้ำหนักอยู่นะ มีน้ำหนักอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวในกล่องนั้นมันมีนี่ด้วยนะเนี่ย มีอยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างจากนี้นะ เนี่ยแงะเข้าตรงนี้ ก็น่าจะเป็นสายชาร์จ แล้วก็ อาจจะเป็นสายตัวต่อออก ผมเดาเลยนะ โอ้ชาร์จอย่างเดียวเฮ้ย สายชาร์จ แต่ว่าเราคงไม่ใช้อ่ะนะ เป็นสายชาร์จอย่างเดียวเนาะ อันนี้ผมซื้อมานะครับช่วง น่าจะประมาณวันที่เจ็ดมิถุนายนนะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาททางแอป Shopee มันได้โค้ดส่วนลด เนี่ยยี่ห้อวิแวนวิเวียนอะไรเนี่ยฮะ ข้างหลังน่าจะเป็นเหมือนซับวูฟเฟอร์นะครับ เราข้างบนตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เนาะจะมีปุ่มน่าจะปุ่มเปิด ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงหรือว่าไปหน้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปุ่ม เอ่อให้มันแบบร้องไม่ร้องเพลงก็คือเปิดเพลงกับหยุดเพลง นะครับข้างล่างก็ไม่มีอะไรเป็นพลาสติก คือมันน่าจะวางตั้งเนี้ยนะครับนอนอันนี้ก็น่าจะได้มั้ง แต่ว่าเบียดมันอยู่ข้างล่างนะนะครับ ก็ เรามาดูตัวนี้เนาะ อืม ว่าเขารองรับอะไรบ้าง ทองรองรับนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ การชาร์จ แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นไอ้แผ่น เอส ดี card นะครับ ที่ถ้าเราจะใส่เพลงแบบไม่ต้องผ่านบลูทูธเนาะ แต่ว่าไม่รองรับอันนี้นะไม่รองรับที่เราใช้สายออกนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันเนาะว่ามันติดไหม
Power on.
Power on
Bluetooth mode.
Boot
Waiting for connection.
อ๋อ Power on Bluetooth หมดแล้วมันก็จะสั่นนะน่าจะหาสัญญาณนะ เดี๋ยวเราลองปิดกันเนาะ
Power off.
Power off อ่ะโอเคโดยภาพรวมตอนนี้เปิดไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเนาะเดี๋ยวผมจะ ลองเชื่อมดูแล้วเป็นยังไงนะแล้วก็ เพียงแต่ว่าเนี่ยเปิดโชว์ว่ามันโอเคเนาะสำหรับสินค้านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเชื่อมดูว่ามันติดแล้วมันใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นการเปิดนะครับเปิดสินค้านะครับ unbox ว่าสินค้าเราอยู่ในสภาพที่โอเคนะไม่มีการชำรุด ให้ร้านค้าเขาเห็นนะเอาแค่นี้นะครับสำหรับบลูทูธนะครับวิเวียนนะครับ เดี๋ยวถ้าไงถ้ามีปัญหายังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับแต่ว่าตอนนี้จากการเปิดดูไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อแล้วก็ลองเปิดเพลงดูนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ